สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะเด็กๆ อ่ะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนในหน่วย จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ อ่ะ เด็กๆเคยได้ยินชื่อจังหวัดนครศรีธรรมราชไหมคะเด็กๆ อ่า สาระที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นั้นก็คือสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่า จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะตั้งอยู่ภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ อยู่ใกล้ชิดกับจังหวัดพัทลุงและจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเอง อ่า เป็นจังหวัดที่เด็กๆเป็นไงคะ อาศัยอยู่ใช่ไหมคะ อ่า อ่า ต่อมาเราก็จะมาดูแผนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ บนสุดเลยก็คืออำเภอขนอมค่ะเด็กๆ อ่า ส่วนที่วงกลมสีเหลืองนั่นก็คืออำเภอทุ่งสงที่เด็กๆเนี่ยอาศัยอยู่นะคะ อ่า จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามนะคะ อ่า ถึงแม้ว่าจะมีสองศาสนานะคะ แต่คนในนครศรีธรรมราชเนี่ยก็ยังเป็นคนที่มีความสามัคคีนะคะ อยู่กันแบบพี่น้องนะคะ อยู่แล้วมีความสุขไหมคะเด็กๆ อ่า มีความสุขนะคะ อ่า วันนี้เราจะมาเรียนรู้ลักษณะของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ อ่า เด็กๆเคยเห็นธงชาติประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชไหมคะ อ่า ธงชาตินะคะก็จะมีสีม่วงและสีเหลือง ข้างในเนี่ยจะเป็นวงกลม ข้างในสุดวงกลมเล็กก็คือวัดพระธาตุวรวิหารนั่นเอง ส่วนวงกลมรอบนอกก็จะเป็น สิบสอง ปีนักษัตรค่ะเด็กๆ อ่า อยู่ในธงผืนนั้นด้วยนะคะ อ่า ต่อมาก็คือสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นก็คือเป็นวงกลมสองวง วงในสุดก็จะมีวัดพระธาตุวรวิหารนะคะ ส่วนวงนอกเนี่ยก็จะล้อมด้วย สิบสอง ปีนักษัตรค่ะเด็กๆ อ่า อ่าต่อมาดอกไม้ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชอ่าใครรู้ไหมคะว่าเป็นดอกอะไร อ่านั่นก็คือดอกสีเหลืองคือดอกอะไรคะ ดอกราชพฤกษ์ใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนะคะ อ่าต่อมาก็คือ ต้นไม้ประจำจังหวัดนั่นเองค่ะเด็กๆ ต้นไม้ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชเด็กๆรู้ไหมคะว่าคือต้นอะไร อ่าก็คือต้นแซะนั่นเองนะคะ ต้นแซะเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ใหญ่นะคะ แล้วก็สูง เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเด็กๆ อ่านะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเด็กๆ อ่าไหนใครจำได้บ้างคะว่าดอกไม้ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยคือดอกอะไร อ่าถูกต้องค่ะเด็กๆก็คือดอกราชพฤกษ์นั่นเองนะคะ อ่าวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราช นั่นก็คือจังหวัดที่เด็กๆเนี่ยอาศัยอยู่นั่นเอง อ่าแบบฝึกหลังเรียนวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้วเปิดไปที่กิจกรรม ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วให้เด็กๆเนี่ยวาดภาพเมืองนครศรีธรรมราช จากนั้นเนี่ยนำเศษวัสดุมาปะติดนั่นเองนะคะ เด็กๆทำให้สวยงามนะคะ แล้วถ่ายรูปลงในไลน์ นะคะสำหรับวันจันทร์วันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ